สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้า เมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูทอดมะละกอนะคะ นี่เลยมะละกอนะคะ ก็ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาใส่เป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ ใครที่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้ามีเด็กกินด้วยก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ นี่เลยจ้า เราก็จะมาทำการผสมแป้งลงไปในมะละกอนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ โรยๆไปแบบนี้เลยจ้า มะละกอทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไป น้ำปลานะคะ เหยาะๆลงไป นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้าเครื่องแกง แล้วก็แป้งนะคะ บีบๆเคล้าให้ทั่วแบบนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงอย่าให้เหลวนะคะ เดี๋ยวเวลาทอดจะไม่เป็นแผ่นนะคะ เคล้าๆลงไปเลยจ้า มะละกอทอดกรอบนะคะ วันนี้เมนูกินเล่น เมนูกินกับข้าวนะคะ นี่เมื่อเราเคล้าเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะนำไปทอดนะคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า นี่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ตักใส่ลงไปแบบนี้ ทำเป็นแผ่นเล็กก็ได้ แผ่นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลย สมพรก็จะทำเป็นแผ่นเล็กๆนะคะ 4 แผ่น นี่นะคะ รอให้เหลืองนะคะ มะละกอนะคะ นำมาทำอาหารได้หลายเมนูเลย แกงส้มนี่อร่อยมากเลย นำมาผัดก็ได้ นำมาแกงเผ็ดก็ดีนะคะ วันนี้นำมาทอดกรอบนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า กินเล่นอร่อยมากๆเลย สมพรก็ชอบนะคะ เอามากินเล่นนะคะ ลูกๆก็ชอบทำเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เวลาเราจะทาน เวลาเราจะกินก็หยิบเป็นแผ่นๆเล็กๆนี่นะคะ อร่อยมากๆเลยด้วย ก็เป็นผักบ้านๆของเรานะคะมะละกอ มะละกอนี้สมพรจะใช้แบบ เหลืองนิดนึงนะคะ แกงส้มอร่อยมากเลยถ้าเหลืองๆนะคะ ใช้เหลืองๆจะอร่อยนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ซอสพริก ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทอดให้เหลืองก็จะมีความกรอบนะคะเราไม่ใช้แป้งแบบเหลวเกินจะทอดไม่เป็นแผ่น แล้วก็จะทอดไม่กรอบนะคะเราไม่ต้องผสมน้ำเยอะสมพรผสมน้ำไปนิดเดียวเองนะคะสำหรับ ตอนเวลาเราคลุกกับแป้งนะคะ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนี่ สีสันน่ากิน เราก็มันติดกันนะคะเราก็ค่อยๆนี่นะคะมีตัดๆออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ นี่ว้าวเหลืองแล้วนะคะใช้ได้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ มะละกอทอดกรอบของเรานะคะ กินเล่นอร่อยกินกับข้าวก็อิ่มนะคะเพื่อนๆตักใส่ กระชอนพักไว้นะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่มาพร้อมกับซอสพริกนะคะซอสมะเขือเทศ มีน้ำจิ้มไก่ก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่อร่อยมากๆเลย กรอบอร่อยด้วยนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ กรอบมากเลยสีสันน่ากินด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูมะละกอทอดกรอบนะคะ ง่ายมากๆเลย ส่วนผสมก็จะมีแป้งมีน้ำปลา มีน้ำตาลนะคะใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้สมพรไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะวันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ